พี่ออโต้อุ้ยพี่ออโต้สวัสดีค่ะ จดนะ อันเนี้ยจด ห้ามพิมพ์ตัวเลข เรารู้กันเนาะพิมพ์ได้อย่างเดียวคือคำว่าอะไรพิมพ์ได้อย่างเดียวคือคำว่าอะไรคะ พิมพ์ได้อย่างเดียวคือคำว่าอะไรสวยน่ารัก เรารู้กันนะเออแล้วใครที่เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเจนุกด้วยแล้วก็กดหัวใจให้หน่อยรัวๆนะคะวันที่หนึ่งพฤศจิกายน อีกห้าวันนะคะก็ ถ้าถามว่าเจนุก กดติดตามยังสวยด้วยน่ารักด้วยขอบคุณนะคะพี่ออโต้พี่โรก็ หล่อใจดีสปอร์ตกทมเวอร์นะคะเออให้ของขวัญเจนุกตลอดเลย อ่ะ โอเคค่ะมา วันที่หนึ่งนะคะ ส่วนตัวนะ ที่หลักๆเลยก็คือมีหนึ่งกับเก้าแต่ว่า ใจเนี่ยขออนุญาตเอียง ขออนุญาตแบบ หนักแน่นไปที่หนึ่งแล้วกันเออขอหนักแน่นไปที่หนึ่ง นะคะ เอออ่ะให้ทุกคนดูอ่ะ เด่นนะ มักมักรักรักหนึ่ง รักหนึ่งนะ สมุดกับปากกาเตรียมมาจดด้วย พิมพ์คำว่ารักหนึ่งมารักหนึ่ง รักหนึ่ง อ่ะพิมพ์คำว่ารักหนึ่งก่อน รักหนึ่ง ค่อยๆค่อยๆค่อยๆใจเย็นอย่าใจร้อน ใครรีบไปก่อนเลย ใครรีบไปก่อนเลยจ้ะ รักหนึ่ง อืม อืมขอบคุณของขวัญของขวัญนะครับพี่ออโต้ใจดีนะใจดีมากเลยอ่ะ น่ารักอ่ะ ขอให้พี่ออโต้เจริญเจริญนะคะขอให้งวดนี้โชคดีเนาะ น่ารักมากอ่ะ จริง อ่ะพิมพ์คำว่ารักหนึ่งมา รักหนึ่ง พิมพ์มาก่อนเพราะว่าคนนะเข้ามาใหม่เรื่อยๆเขาจะได้รู้ว่าเจนุกรักอะไร ห้ามพิมพ์ ตัวเลข ไปเตรียมสมุดปากกามาให้พร้อม ขนมไทย รอทอบอ อ่ะ อีกรอบดีกว่า อีกรอบนะ อีกรอบปะ อ่ะกดติดตามแล้วกดถูกใจก่อน กดติดตามแล้วก็อะไรนะเคาะหัวใจให้หน่อยรัวๆเคาะหัวใจให้หน่อยรัวๆกดติดตามแล้วเคาะหัวใจอีกรอบนะอีกรอบฟังดีๆ เตรียมสมุดกับปากกามาจดห้ามพิมพ์เลข แล้วก็ อ่ะขอขออีกรอบหนึ่ง หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าสองแค่นี้ แค่นี้แค่นี้ ทันไหมทันแหละ ทันไหม ไม่ใช่ อาหารไทย เดี๋ยวเพื่อนบ้านมาไลฟ์สดตอนหกโมง รักสุดๆนะ รักสุดๆคือ หนึ่งเก้ากับเก้าศูนย์ จดเยอะไหมให้เยอะไหม ไม่เยอะนะ สี่เลขอ่ะ เออหนึ่งสองด้วยแต่ว่า ไม่เยอะถ้าเยอะไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นแค่นี้ละ จริงๆก็มีหนึ่งสองด้วยจดไว้ก่อนก็ได้นะอืม มีแค่นี้แหละ สามนั่งยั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 งไม่มานะ ไม่ได้ยินหรอพี่โบไม่ได้ยินหรอคะ ทันไหมอ่ะ ทันปะทันแหละพอพูดชัดเจนอยู่ทันไหมคะงง